เคาะลูกหนังกระจาแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United นะครับกด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Toon United กันทุกคนด้วยครับแล้วก็ฝากกันด้วยกับ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามแห่งนี้นะครับผมมาพูดถึงสองสตาร์นะครับอดีตสองสตาร์ของบนอาบนเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับที่ย้ายออกไปเมื่อฤดูกาลก่อนแต่กลายเป็นว่าฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาไม่เป็นที่ต้องการของสโมสรต้นสังกัดซะอย่างนั้นนะครับเริ่มกันที่ทางด้านของซาดิโอมาเน่นะครับหลังจากที่หมดสัญญากับลิเวอร์พูลไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำซัมเมอร์เมื่อฤดูกาลก่อนนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่กับทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็นึกว่าแม่นึกว่าอนาคตจะสดใสนะครับอยู่ร่วมทีมร่วมงานกับทางด้านของยูเลียน นาเกมันได้มาทันไรนะครับยูเลียน นาเกมันก็โอ้โหต้องระเห็จระเหินโดนไล่ออกไปนะครับแล้วพอมาเป็นในยุคของโทมัสทูเคิลเนี่ยดูแล้วอนาคตของซาดิโอมาเน่นี่ก็แทบจะไม่มีเลยนะครับล่าสุดทางด้านของสกายเยอรมันนะครับก็ได้รายงานว่าทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะทำการโละซาดิโอมาเน่นะครับแม้ว่าจะอยู่เพียงแค่หนึ่งซีซั่นก็ตามแต่นะครับโดยการตั้งโดยมีการตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่ประมาณราวๆยี่สิบล้านยูโรเท่านั้นนะครับผมโอ้โหจากท็อปสตาร์ของลิเวอร์พูลนะครับย้ายไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกแต่ย้ายไปทำงานหากินที่เยอรมันแต่กลายเป็นว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับและก็ถูกเล่ขายออกไปด้วยราคาเพียงยี่สิบล้านยูโรเท่านั้นนะครับซึ่งก็มีทีมที่สนใจนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนั่นคือทีมนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับเศรษฐีอันดับที่หนึ่งของโลกนะครับที่ตอนนี้ก็พยายามที่จะใช้เงินใช้เงินบ้างนะครับผมแม้ว่าจะใช้ไม่ได้มากนะครับเพราะว่ายังมีเรื่องของกฎ Financial Fair Play แต่ก็มีข่าวว่านิวคาสเซิลก็สนใจอดีตท็อปสตาร์ของลิเวอร์พูลเพื่อที่จะไปร่วมงานกันเพื่อที่จะนำไปช่วยเกมรุกนะครับทำให้เกมรุกของนิวคาสเซิลดีขึ้นก็ดูกันต่อไปนะครับว่าซาดิโอมาเน่นั้นจะได้ย้ายอย่างที่ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกต้องการปล่อยตัวหรือเปล่านะครับอีกคนนึงครับนั่นก็คือปอป็อกบานะครับอดีตท็อปสตาร์ของ manchester united อดีตแดนกลางของ manchester united แล้วก็นักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของ manchester united ในในช่วงหนึ่งนะครับนั่นคือ ช่วงที่เขาย้ายมาจากยูเวนตุสนะครับแปดสิบเก้าล้านปอนด์นะฮะตอนนี้ตัวเขานั้นก็แทบจะไม่เป็นที่ต้องการของยูเว่แล้วนะครับด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บหลังจากที่เมื่อซัมเมอร์ก่อนนู้นนะครับก็ได้ย้ายไปอยู่กับยูเว่ฟรีเป็นครั้งที่สองนะครับย้ายตัวฟรีเป็นครั้งที่สองแต่ทว่าเจ้าตัวย้ายไปนั้นไปพร้อมกับอาการบาดเจ็บนะครับอาการบาดเจ็บเรื้อรังแล้วก็แทบจะไม่ได้ลงสนามเลยเพิ่งจะได้ comeback ลงสนามนะครับในช่วงท้ายซีซั่นเท่านั้นนะครับมีเกมหนึ่งอันนี้แอบได้ดูอยู่เหมือนกันนะครับนั่นคือเกม รอบรองชนะเลิศนะครับศึกยูโรปาลีกนะครับผมที่ยูเวนตุสพบกับซาเซบียาแล้วก็ปอป็อกบาลงสนามมาแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างดีนะครับตัวของเขาก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถอยู่แล้วนะครับผมแต่เรื่องของอาการบาดเจ็บนั่นแหละครับที่ทำให้หลายๆฝ่ายแล้วดูจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับและสุดท้ายลงสนามได้นี่แอบยังไม่แน่ใจว่าครบเก้าสิบนาทีแล้วหรือเปล่านะครับก็มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมขึ้นมาทำให้บอร์ดบริหารของยูเวนตุสแม้ว่าจะได้ค่าได้ฟรีมาก็ตามแต่นะครับแต่ค่าเหนื่อยก็จ่ายค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับทางด้านของกาเซต้าเลโต เดโลสปอร์ตนะครับสื่ออิตาลีก็ได้รายงานว่าตอนนี้ ยูเวนตุสนะครับก็ได้ตั้งค่าตัวนะครับของปอป็อกบาก็คือต้องการจะขายนะครับปอป็อกบาโดยตั้งค่าตัวไว้ที่ สิบ ล้านยูโรเท่านั้นนะครับซึ่งทีมที่สนใจก็เป็นฟากฝั่งของ ทีมจากซาอุดิอาระเบียนะครับว่ากันว่าหลายๆทีมจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็อยากจะใช้ตัวอยากจะได้ตัวปอป็อกบาเนี่ยไปโชว์ตัวที่ลีกซาอุนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าปัญหาสำคัญนั่นก็คือว่าเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับ skill ฝีเท้าเอ่อเรื่องของการเป็น fashionista เรื่องของการเปลี่ยนทรงผมเรื่องของไลฟ์สไตล์อะไรพวกนี้ไม่มีใครติดอะไรครับติดอยู่เพียงเรื่องเดียวนั่นก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บที่มีใครกล้าเสี่ยงหรือเปล่านะครับกับเงินสิบล้านยูโรเพื่อที่เอานักเตะรายนี้ไปแล้วก็ต้องไปรักษาในภายภาคหน้าในอนาคตเนี่ยว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่าอาการบาดเจ็บเรื้อรังของปอป็อกบาจะหายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครกล้าเสี่ยงเอาไปและสุดท้ายนักตัวนักเตะอาจจะไปนอนโรงพยาบาลอ่านอนโรงพยาบาลยาวๆก็เป็นได้ครับและนี่คือทั้งหมดของคอลูกหนังกระจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United นะครับกด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน Toon United กันทุกคนด้วยครับและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราสามารถที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกันได้นะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสิบสามนะครับ ไลน์ แอด แอดตูนสามสิบสาม บอกเลยว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆมาฝากอย่างแน่นอนครับติดตามทั้งสองช่องทางของโซนโซเชียลมีเดีย Toon United ในส่วนของ ไลน์ แอด แอดตูนสามสิบสาม ครับวันนี้จ่าแตงครอบครัวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ